ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ ย้ำเสมอย้ำกันทุกคลิปก่อนดูนะครับ ว่าเป็นการดูเพื่อความบันเทิงนะ ดูเป็นแนวทางไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้เผื่อมีคนใหม่ๆเข้ามาดูเพิ่งดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ว่าเป็นการดูพลังงานรวมนะครับ ไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้มีคนเป็นล้านนะอย่าปักใจมากเกินไป ถ้าดีก็อย่าดีใจเกินเหตุอย่าประมาท ถ้าไม่ถูกใจก็ปล่อยๆลืมๆไปอย่าเอาไปปักใจฝังใจอะไรมากมายนะ ถ้าอยากดูให้แม่นยำตรงกับตัวคุณมากขึ้นก็ทักทายกันมาที่ไลน์ Motto 95 นี้ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ครับผม เพื่อเป็นการดูดวงส่วนตัวคุณจะได้เลือกไพ่เองและตั้งคำถามเองมันจะตรงกับคุณมากยิ่งขึ้นครับผมนะ ประมาณนี้ครับผม หัวข้อที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็คือ รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงนะครับ มีไพ่ยิปซีให้เลือก 3 กองเช่นเคยนะกองที่ 1 สีแดงหรือ 2 สีเหลือง 3 สีม่วง 1 แดง 2 เหลือง 3 ม่วงนะครับ จริงๆแล้วอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อความสนุกได้ลุ้นนะเลือก 1 2 หรือ 3 กองเดียวเพื่อความสนุกได้ลุ้นเหมือนจับไพ่เอง แต่ถ้าจะดู 2 กองหรือ 3 กองดูหมดเลยก็ไม่มีใครว่านะความสนุกอาจจะลดลงความลุ้นอาจจะลดลงแต่ก็ดูได้ไม่เป็นไรไม่ผิดกติกาอะไรอย่างใดนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงนะครับผมไปเลยครับโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่1นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อ รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงนะคุณที่เลือกไพ่กองที่1คุณได้ไพ่ Wheel of Fortune 7ถ้วยThe High Priestess The World โอ้ Devil สองดาบHangman พลังงานค่อนข้างดีแต่มีเรื่องต้องระวังสามไม้เท้า คุณที่เลือกไพ่กองที่1นะครับในหัวข้อรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงนะพลังงานรวมของไพ่กองนี้ผมจะไล่ดูให้นะเริ่มจาก Wheel of Fortune คุณจะได้เจอรักครั้งใหม่แบบไม่คาดฝัน มากับดวงชะตาพามาเป็นอาจจะเป็นรักแรกพบหรือว่าจะเป็นรักที่ค่อนข้างนึกไม่ถึงแบบอยู่ดีๆก็ปิ๊งกันอยู่ดีๆก็มีคนแนะนำให้รู้จักแบบนี้เป็นไปได้7ถ้วย High Priestess The World เมื่อคุณเจอกันแล้วคุณจะปิ๊งมากคุณจะประทับใจเขามากคุณจะถูกใจเขามากแบบไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อน คนบางคนแม้กระทั่งเคยตั้งใจไว้ว่าอาจไม่อยากยุ่งใครแล้วผิดหวังมาเยอะอยากอยู่โสดอยากอยู่คนเดียวตลอดชีวิต ครั้งนี้การเจอคนนี้ครั้งนี้ จะทำให้คุณเปลี่ยนใจ ประมาณนี้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะเคยเสียใจน้อยใจอยากอยู่คนเดียวไม่เอาอีกแล้วเข็ดแล้วความรักแต่ความรักครั้งนี้คุณได้เจอความรักครั้งนี้ มันจะทำให้คุณเปลี่ยนใจ จะทำให้คุณพบโลกใบใหม่นี่ เปิดโลกใบใหม่เปิดประสบการณ์ใหม่ให้คุณเลยทีเดียวแต่ว่ามีเดวิลมาเตือน ระวังความลุ่มหลงเกินกว่าเหตุนะ คือตัวคุณเองก็มีเสน่ห์และคนที่จะได้เจอนี้ก็จะมีเสน่ห์มากต่างคนต่างมีเสน่ห์และจะลุ่มหลงกันแบบสุดๆให้ระวังความลุ่มหลงขอให้ดูตามความเป็นจริงว่านิสัยใจคอเป็นยังไงซึ่งหน้าไพ่ไม่ได้บอกลึกถึงนิสัยใจคอนะกองนี้นะแต่ภาพรวมคือไม่มีพิษภัยคบหาได้ในเบื้องต้นส่วนนิสัยลึกๆคุณต้องไปศึกษากันเอาเองแล้วมันก็มีแนวโน้มที่ว่า จะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคน คุณจะลังเลคุณจะเลือก คุณจะต้องตัดสินใจเลือก คนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่ไอ้นงก็น่ารักคนนี้ก็น่าสนใจ มากกว่าหนึ่งคนไม่ได้แปลว่าสองคนอาจจะ3คนหรือ4คนหรือมากันมากกว่านั้นก็ได้เพราะว่าคนเราเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยสามารถมีดวงมีคู่ได้มากกว่าหนึ่งคนจะเข้ามาให้เราเลือกเรื่อยๆนะแล้วเราก็เลือกไปเลือกไปเลือกไปจนสุดท้ายจะเหลือคู่ชีวิตที่เราเลือกใช้ชีวิตร่วมกันเพียงคนเดียว ซึ่งจะใช้ชีวิตไปได้ยาวจนแก่เฒ่าเลยหรือไม่ก็แล้วแต่บุคคลไปนะครับผมประมาณนี้แต่มันจะได้เจอเรื่อยๆแหละทั้งตลอดชีวิตแม้แต่คนที่มีคู่แล้วคนที่แต่งงานแล้วคนที่อะไรอย่างมีครอบครัวแล้วก็ยังมีโอกาสเจอคู่อีกแต่จะทำอะไรไม่ได้ ขอให้คุณซื่อสัตย์กับคู่ครองของคุณขอให้คุณอย่าวอกแวก คนที่มีคู่ครองแล้วคนที่แต่งงานแล้วคนที่มีครอบครัวแล้วถ้าได้ดูคลิปนี้และถ้าเลือกไพ่กองนี้ โปรดระวังความวอกแวกระวังใจคุณจะหวั่นไหวกับคนใหม่ๆที่เข้ามา รักษาสติให้ดีรักครอบครัวให้เยอะๆอย่าวอกแวกอย่าหวั่นไหวมีใครเข้ามาขอให้คบเป็นเพื่อนเท่านั้นนะครับอย่าทำผิดศีลนะครับประมาณนี้คุณกองที่หนึ่งนะ คนโสดจะได้พบ คนที่มีเสน่ห์มากมายทำให้คุณลุ่มหลงอย่างมากเป็นความรักครั้งใหม่ที่สดชื่นแบบคุณไม่เคยพบมาก่อนและจะมีเข้ามามากกว่า1คนอาจจะเป็น2 3 4หรือมากกว่านั้นก็เป็นไปได้นะช่วงอยู่ดีๆคนมันจะฮอตขึ้นมานะ คนมีครอบครัวแล้วให้ซื่อสัตย์มั่นคงกับครอบครัวของตัวเองดีๆซื่อสัตย์กับคนรักระวังอย่าวอกแวกอย่าผิดศีลอย่าทำเรื่องไม่สมควรนะครับประมาณนี้คุณกองที่1โอเคเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงนะ คุณได้ไพ่เดท ไม่ต้องกลัวเดทครับเพราะใบแวดล้อมดี3ถ้วยนี่3เหรียญ ราชาเหรียญเห็นไหมเล่าแวดล้อมดีไม่ต้องกลัวเดทอัศวินดาบ5ไม้เท้า6เหรียญและ4ดาบโอ้ประมาณนี้เดทคืออะไรเดทคือความเปลี่ยนแปลงครับผมในที่นี้ ความเปลี่ยนแปลงในที่นี้ผมตีความจากพลังงานรวมไพ่แวดล้อมว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี คุณคนโสด คุณที่อกหักอยู่ คุณที่ยัง move on ไม่ได้ คุณที่ยังเศร้าเหงาหงอยอยู่ คุณจะได้เจอคนใหม่ รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไง รักครั้งใหม่ของคุณคือ ความรักที่จะมาเยียวยาหัวใจให้คุณครับผม คุณกองที่ 2 คนที่เศร้าอยู่จะหายเศร้าแน่นอน มีความเฉลิมฉลองยินดี คนโสดจะได้คู่จะได้มิตรใหม่ จะได้แฟนใหม่แน่ยินดีปรีดามีความสุขนะต้อนรับปีใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะมาดูคลิปนี้ตอนไหนก็แล้วแต่ ผมอัดคลิปช่วงปีใหม่พอดีเลยนะ ประมาณนี้นะครับ คุณกองที่ 2 3 เหรียญและราชาเหรียญ คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่ค่อนข้างเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติรูปสมบัติหรือทรัพย์สมบัติ หรืออาจจะมีพร้อมทุกด้านเลยก็เป็นไปได้นะ ที่แน่ๆคือรูปร่างหน้าตาจะถูกใจคุณทุกประการ แถมพ่วงด้วยโปรไฟล์ที่ดี หน้าที่การงานเด่นการศึกษาดีเยี่ยม อย่างน้อยๆที่สุดก็สถานะเสมอกับคุณนะ เป็นคนสังคมเดียวกันคุยภาษาเดียวกันพูดจากันรู้เรื่องนะ แล้วก็อัศวินดาบ เขาจะเข้ามาอย่างรวดเร็วเลยล่ะ มาแบบคุณนึกไม่ถึงมาแบบไม่คาดฝัน อยู่ดีๆก็ได้เจออยู่ดีๆก็ได้พบอยู่ดีๆก็มีโอกาสได้คุยได้พูดได้จากัน อาจจะเกิดจากงานเลี้ยงงานสังสรรค์ การที่มีคนเพื่อนแนะนำให้ญาติแนะนำให้ก็ได้ เขาคนนี้มีเสน่ห์มาก มีคนอยากได้เขาเยอะ นี่ มีคนอยากได้เขาเยอะ มีคนรุมจีบเขาเยอะ แต่เขาก็ชอบคุณ เขาคืออยากคบคุณ เขาไม่สนใจใคร เขาชอบคุณ เขาอยากคบคุณนะ รักครั้งใหม่ของเขา คุณต้องทำใจว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะ มีคนอยากได้เยอะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปหึงเขาส่งเดชนะครับ ยังไงเขาก็ชอบคุณ ยังไงเขาก็มีใจให้คุณ เขาไม่ยุ่งใครอยู่แล้ว แต่เขาจะมีคนเข้าหาเยอะ คนคนนี้เสน่ห์แรง เขาจะมอบความสุขให้คุณได้ทั้งกายและใจเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดโอกาสแค่ไหน อันนี้ไปคิดต่อกันเอาเอง หมายความว่ายังไงความสุขทั้งกายและใจอ่ะ สี่ดาบนี่ไง ความที่เขามีเสน่ห์มาก คุณจะคอยกังวลอยู่เสมอว่าเขาจะรักคุณจริงไหม เขาจะมีใครมาแย่งไปไหม จะมีใครมาแย่งเขาไปจากคุณไหม ไม่ต้องกังวลนะ นี่ชัดเจน เรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นแล้ว สิ่งดีๆมาแล้วครับผมนะ มาเร็วด้วยนะ แล้วเป็นสิ่งดีๆที่ใครๆก็อยากได้ แต่เขาเลือกคุณนี่ รักครั้งใหม่ของคุณเขาเลือกคุณประมาณนี้คุณของที่สองหายห่วง นี่แหละความเปลี่ยนแปลงที่บอก คือความเปลี่ยนแปลงที่ดีชีวิตคุณจะดีขึ้น ชีวิตคุณที่หงอยเหงาอยู่ จะได้มีการเฉลิมฉลองยินดี มีความสุขเข้ามา กับคนที่สมบูรณ์แบบ ตรงสเปคทุกอย่างล่ะ เขาเป็นคนที่ต้องการของตลาด <laughs> คนจำนวนมากต้องการเขา แต่เขาเลือกคุณ เขาเลือกคุณ เขาเลือกคุณ คุณจะเครียดที่เขาเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่ คุณจะเครียดที่เขาเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอต แต่คุณไม่ต้องเครียดเพราะเขาเลือกคุณ การเฉลิมฉลองความยินดีจะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแล้วนะครับณเวลานี้วันนี้ที่คุณมาดูไพ่นะลองไปสังเกตตัวเองดูนะครับคุณกองที่2โอเคครับ ความรักครั้งใหม่ของคุณก็ประมาณนี้นะครับคุณกองที่2เดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกกองที่3นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงวันนี้หัวข้อรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงนะรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงคุณได้ไพ่1เหรียญ1ถ้วย Empress 10ถ้วย Chariot Hermit Page of Wands เด็กถือไม้เท้า10เหรียญสุดยอดแน่ความเฉลิมฉลองยินดีเกิดขึ้นเร็วๆนี้แล้วหรือเกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปได้นะเวลานี้ที่คุณดูคลิปนี้ ความร่ำรวยความโชคดีทั้งการเงินการทองคนคนนี้ความรักครั้งใหม่ครั้งนี้ของคุณจะนำโชคดีการเงินการทองมาให้อาจจะได้คู่รวยคู่ที่มีฐานะดีหรือคุณเองที่มีฐานะดีอยู่แล้วแล้วได้คู่ที่เสมอกันสมควรคู่ควรกันก็เป็นไปได้1เหรียญ1ถ้วย Empress ชัดเจนเขาประทับใจคุณมากเขาชอบคุณมากเขาจะมาหาคุณแบบที่คุณนึกไม่ถึงคุณไม่คาดฝันอาจจะเป็นไปได้ทั้งเพื่อนเก่าสมัยเรียนย้อนกลับมาเจอกันใหม่คนที่เคยคบหาคนที่เคยพูดคุยแล้วห่างกันไปกลับมาได้ใหม่คนที่คุณนึกถึงคนที่คุณคิดถึงอยู่แล้วหายหน้าหายตากันไปอยู่ดีๆโผล่กลับมาเซอร์ไพรส์ <laughs> เป็นไปได้หมดเขาคนนี้บุคลิกจะเป็นมีความเป็นเด็กดื้ออยู่ในตัวเองเป็นคนมั่นใจสูงนะมีความมั่นใจสูงโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงด้วย บุคลิกส่วนตัวจะไม่ค่อยสุงสิงคนไม่ค่อยสุงสิงใครแต่เขามีใจให้คุณเพราะฉะนั้นเขาจะดูมีเพื่อนน้อยดูไม่ค่อยยุ่งวุ่นวายใครนี่ผมถือเป็นข้อดีใครได้คนแบบนี้มาโชคดีเลยอ่ะเพราะว่า เขาจะไม่ติดเพื่อนไม่ติดสังคมไม่ติดสังสรรค์เขาจะติดคุณติดคุณมากแต่จะมีพลังงานเด็กดื้อเพราะฉะนั้นถ้าเขาดื้อกับคุณงอแงกับคุณก็ อย่าไปถือสาเขานะครับประมาณนี้นะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่นะพลังงานเด็กดื้อเขาจะติดคุณหนึบติดคุณแจเลยจะเป็นคนรักแฟนมาก กับพลังงานนี้ถ้าคนคนนี้ได้คบหาคุณแบบคู่รักแล้วเนี่ยเขาจะนำโชคดีมาให้ ถ้าคุณกับเขาตามพลังงานฐานะดีอยู่แล้วก็ถือว่าสมควรคู่ควรกันสมน้ำสมเนื้อกันแต่ถ้าคุณฐานะธรรมดาฐานะปานกลางแปลว่าคนคนนี้คบแล้วดีคบแล้วรวยคบหากันแล้วเจริญจะทำให้ดึงดูดโชคลาภดึงดูดเงินทองแล้วก็จะมีความสุขร่วมกันอย่างสูงสุดนะครับผมในทุกๆด้านเป็นคนที่ถูกสเปคทุกประการตรงใจทุกอย่างเขาจะเทิดทูนคุณไว้ณจุดสูงสุดของความคิดของจิตใจเลยเอาคุณขึ้นหิ้งเลยนี่ประดุจนางพญาเลยนะครับผมคุณกองที่3ไม่ต้องพูดอะไรมากพลังงานดีขนาดนี้ขอให้สบายใจว่ารักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นความรักที่ถูกใจคุณทุกประการคบหากันแล้วดีคบแล้วรวยคบแล้วเจริญพากันเจริญก้าวหน้านะ แล้วก็เป็นคนที่รัก ครอบครัวรักแฟนมากติดแฟนหนึบๆเลยไม่ติดสังสรรค์ไม่ติดเพื่อนไม่ติดสังคมอยู่ติดบ้านอยู่ติดแฟนหนึบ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 ตัวติดกันอิ้ว <laughs> ประมาณนี้นะครับผมขอให้มีความสุขทั้งกายและใจคุณกองที่ 3 ไม่ต้องอธิบายกันยืดเยื้อพลังงานชัดเจนครับตามนี้ครับโอเคครับ ครบถ้วน 3 กองแล้วนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงนะครับก็ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้านะครับถ้าพลังงานออกมาดีถูกใจก็ยินดีด้วยแต่ถ้ามีอะไรขัดใจไปบ้างก็ขออภัยและอย่าเอาไปติดใจคิดเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเอาไปกลุ้มใจไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นการดูพลังงานรวมไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ถ้าอยากดูให้ตรงมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ไลน์ Motto 95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ